สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ 11 เมษายน ราคาทองคำสปอตยังคงเดินหน้าปรับตัวขึ้นร้อนแรงต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 เพิ่มขึ้นถึง 93 ดอลลาร์ ปิดตลาดเมื่อคืน 3,170 ดอลลาร์ แล้วก็ทำ all time high เมื่อคืนที่ผ่านมาที่ 3,176 ดอลลาร์ เช้าวันนี้ยังปรับตัวขึ้นต่อเนื่องทะลุ 3,200 ดอลลาร์ขึ้นมาอย่างง่ายดาย ทำ all time high ใหม่ที่ 3,220 ดอลลาร์ ปัจจัยที่ขับเคลื่อนให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นแรงก็คือ สงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนรุนแรงมาก ถึงแม้ว่าทรัมป์ประกาศระงับมาตรการภาษีตอบโต้เป็นเวลา 90 วัน แต่ยกเว้นประเทศเดียวคือจีนนะขณะที่ดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงอย่างมากทีเดียวนะคะ dollar index อ่อนค่าลงเหลือ 100.91 อ่อนค่าถึงประมาณเกือบ 2% เลยนะคะ หนุนราคาทองคำด้วย ทางด้านทำเนียบขาวเปิดเผยว่า ขณะนี้สหรัฐอเมริกามีการเรียกเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากจีน อัตรา 145% นะคะ ไม่ใช่อัตรา 125% ที่ทรัมป์ประกาศเรียกเก็บ เพราะว่าก็ต้องรวมกับที่ทรัมป์มีการเก็บภาษี กับจีนก่อนหน้านั้น 20% ด้วยเมื่อวันที่ 4 มีนาคมนะคะ อัตราสูงมาก 145% จีนก็เก็บภาษีสินค้านำเข้าจากสหรัฐอเมริกา 84% นะคะ แล้วก็ยังมีการเก็บภาษีสินค้าพวกเกษตรอาหารก่อนหน้านี้ที่ตอบโต้วันที่ 4 มีนาคม 10-15% ด้วยนะคะ สองประเทศเป็นประเทศเศรษฐกิจใหญ่อันดับ 1 อันดับ 2 ของโลกนะคะ และสองประเทศก็ต้องพึ่งพากันนะ จีนต้องพึ่งพาการส่งออกไปสหรัฐนะคะ เพราะว่ามีการส่งออกไปสหรัฐอเมริกาสัดส่วน กว่า 15% นะคะ แล้วก็ส่งออกไปประเทศอื่นในสัดส่วนที่น้อยมากนะคะ มัน เศรษฐกิจอเมริกาไม่ดี เศรษฐกิจจีนไม่ดี เศรษฐกิจโลกก็ต้องมีแนวโน้มที่จะถดถอยมากขึ้นนะคะ เมื่อคืนสหรัฐอเมริกาเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อ CPI เดือนมีนาคม แนวโน้มลดลงก็คือเพิ่มขึ้น 2.4% เมื่อเทียบปลายปีน้อยกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมา 2.5% จากที่เดือนกุมภาพันธ์ 2.8% นะครับ เทียบปลายเดือนหดตัว 0.1% น้อยกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 0.1% นะคะ แล้วก็น้อยกว่า เดือนกุมภาพันธ์ที่เพิ่มขึ้น 0.2% ด้วยนะคะ เงินเฟ้อลดลงนะคะ แต่ว่า ต่อไปข้างหน้า นโยบายภาษีนำเข้าของทรัมป์จะทำให้เงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นแน่นอนค่ะ ทางด้านการแถลงของผู้ว่าการเฟดสองท่านนะคะท่านก็ยังไม่มั่นใจในเรื่องทิศทางอัตราดอกเบี้ยบอกต้องรอดูผลกระทบจากนโยบายภาษีนำเข้าของทรัมป์นะคะ ก็เป็นการส่งสัญญาณว่ายังไม่ลดดอกเบี้ยนะคะ ทางด้านกองทุน SPDR ซื้อทองคำหนักนะคะต่อเนื่องเป็นวันที่2เมื่อวานเข้ามาซื้ออีก 12.62 ตันค่ะ สำหรับประเด็นที่ต้องติดตามนะคะประเด็นเรื่องสงครามการค้าติดตามกันต่อไปนะคะมีเงินเฟ้อของอเมริกา PPI เดือนมีนาคมด้วยนะคะ แนวโน้มอาจจะเร่งตัวสูงขึ้นนะคะตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 3.3% เมื่อเทียบปลายปี แล้วก็เพิ่มขึ้น 0.2% เมื่อเทียบปลายเดือน ตัวหนึ่งก็คือดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนเมษายนของ มหาวิทยาลัยมิชิแกนตลาดประเมินว่าตัวเลขอาจจะลดลงจาก 57 เป็น 54 นะคะตัวเลขตรงนี้สำคัญสะท้อนถึงว่าเศรษฐกิจอเมริกา ไตรมาส 2 อาจจะชะลอตัวลงนะคะหลังจากไตรมาส 1 ก็อาจจะ เริ่มชะลอตัวลงเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ยังไม่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนโยบายภาษีนะคะแต่ความเชื่อมั่นบริโภคเนี่ยก็อาจจะเกี่ยวเนื่องจากการที่ทรัมป์ประกาศนโยบายภาษีออกมา ทำให้ก็ไม่มั่นใจในเศรษฐกิจของอเมริกาว่าจะชะลอตัวจะเกิดภาวะถดถอยหรือเปล่านะคะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำ คาดว่าจะปรับตัวขึ้นได้ต่อ นะคะ แล้วก็มีโอกาสปรับตัวขึ้น เข้าใกล้แนวต้าน 3,275 ดอลลาร์นะคะผ่านตรงนี้ขึ้นไปได้ แนวต้าน ไปได้อีกไกลเลยนะคะ 3,360 ดอลลาร์ เป็นแนวต้านต้องเรียนว่าเป็นของปีนี้นะคะ แล้วก็เป็นแนวต้าน ที่อาจจะสำคัญนะคะเป็นราคาเป้าหมายของฮั่วเซ่งเฮงที่ให้ไว้ด้วยนะคะ 3,360 ดอลลาร์นะคะส่วนแนวรับ 3,175 ดอลลาร์ 3,120 ดอลลาร์ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยนถึง 18 ครั้งขายออกช่วงเย็น 50,400 บาทเพิ่มขึ้น 550 บาทค่ะ แนวรับ 50,900 บาท 50,300 บาทแนวต้าน 51,900 บาท 52,800 บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนนะคะมีอยู่ถือต่อไปเลยนะคะแนวโน้มราคาทองคำยังปรับตัวขึ้นได้ต่อ จะแบ่งขายทำกำไรบางส่วนที่ 3,275 ดอลลาร์ก็ได้นะคะเพราะว่า เป้าหมายที่ให้ไว้สำหรับราคาทองคำก็คือ 360 ดอลลาร์ค่ะ Gold Future Gold Life Future นะคะมีอยู่ก็ถือต่อไปเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับเงินบาทแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องแล้วก็หลุด 34 บาท แข็งค่าขึ้นถึงเกือบ 50 สตางค์ อยู่ที่ 33 บาท 70 สตางค์นะคะเป็นผลจากที่เรียนไปแล้วว่าดอลลาร์อ่อนค่าอย่างมาก Dollar Index อ่อนค่า 1.9% นะคะเกือบ 2% เลยนะคะเงินบาทให้แนวรับ 33 บาท 73 สตางค์นะคะแนวต้าน 34 บาท 20 สตางค์นะคะ USD Future แนวรับ 33 บาท 68 สตางค์นะคะแล้วก็แนวต้าน 34 บาท 15 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ